สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าเหตุใดศาลรัฐธรรมนูญจึงยังไม่วินิจฉัยสมาชิกภาพของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ท่านผู้ชมครับ รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหก วงเล็บห้า บัญญัติว่า สมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสิ้นสุดลง เมื่อมีลักษณะต้องห้ามตามมาตราหนึ่งร้อยสอง และมาตราหนึ่งร้อยสอง วงเล็บหกบัญญัติว่า เคยถูกไล่ออกปลดออกหรือให้ออกจากราชการหน่วยงานของรัฐหรือรัฐวิสาหกิจเพราะทุจริตต่อหน้าที่ หรือถือว่ากระทำการทุจริตและประพฤติมิชอบในวงราชการ ดังนั้นเมื่อเอาสองมาตรานี้มาพิจารณาประกอบกัน ก็จะได้ความว่า สมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสิ้นสุดลงเมื่อ ถ้าถูกไล่ออกปลดออกหรือให้ออกจากราชการหน่วยงานของรัฐ หรือรัฐวิสาหกิจเพราะทุจริตต่อหน้าที่ หรือถือว่ากระทำการทุจริตและประพฤติมิชอบในวงราชการ ถามว่าใครเป็นผู้มีอำนาจวินิจฉัยชี้ขาดว่าสมาชิกภาพสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ใดต้องพ้นจากตำแหน่งเนื่องจากมีลักษณะต้องห้ามตามมาตราหนึ่งร้อยหกวงเล็บห้าดังกล่าว คำตอบก็คือศาลรัฐธรรมนูญ เมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่ามีลักษณะต้องห้าม สมาชิกสภา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้นั้นก็ต้องพ้นจากตำแหน่งไปในวันที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ท่านผู้ชมครับ สิ่งที่น่ากลัวสำหรับเรื่องนี้คือ เมื่อมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งไม่เพียงแต่จะทำให้สสผู้นั้น ต้องพ้นจากตำแหน่งไปเท่านั้น หากแต่จะมีผลทำให้ผู้นั้นไม่มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอีกเลยไปจนตลอดชีวิต เพราะจะกลายเป็นผู้มีลักษณะต้องห้ามตามมาตราหนึ่งร้อยหก วงเล็บห้าอย่างเป็นการถาวร ด้วยเหตุนี้ จึงอาจจะไม่ใช่เรื่องแปลก ที่เมื่อนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะ ถูกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสั่งปลดออกจากราชการตำแหน่งอาจารย์โรงเรียนนายร้อยจปร ฐานทุจริตต่อหน้าที่โดยการปลอมแปลงเอกสารในการสมัครเข้ารับราชการเป็นอาจารย์โรงเรียนนายร้อยจปร ซึ่งประธานสภาผู้แทนราษฎรได้ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อวินิจฉัย แต่จนแล้วจนรอดจนถึงปัจจุบัน ศาลรัฐธรรมนูญก็ยังไม่วินิจฉัย พูดง่ายๆคือเลื่อนแล้วเลื่อนอีก แต่ละครั้งที่เลื่อน ก็อ้างว่ายังมีประเด็นปัญหาข้อกฎหมายที่ยังไม่ชัดเจน แต่ที่น่าเกลียดและรับไม่ได้ก็คือ ศาลรัฐธรรมนูญอ้างว่าต้องพิจารณาอย่างรอบคอบเนื่องจากนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นบุคคลสำคัญ เนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญมีพฤติกรรมที่ชวนสงสัยเป็นอย่างยิ่งว่า จะพยายามดึงเรื่องนี้ไว้ให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ ทั้งๆที่เป็นเรื่องที่ชัดแจ้ง จนเกือบจะไม่ต้องตีความอะไร พูดง่ายๆคือเพียงแค่มีหลักฐานของทางราชการ ว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเคยถูกปลดออกจากราชการฐานทุจริตต่อหน้าที่หรือไม่ ถ้าเคยก็ต้องวินิจฉัยให้พ้นจากตำแหน่งไป แต่ศาลรัฐธรรมนูญกลับทำประหนึ่งว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สลับซับซ้อนจนผิดปกติ จึงได้เลื่อนแล้วเลื่อนอีกเช่นนี้ เพราะฉะนั้นก็ชอบที่ผู้รักความยุติธรรมทั้งหลาย จะตั้งข้อสันนิษฐานว่า เหตุที่ศาลรัฐธรรมนูญทำเช่นนั้น ก็เพราะกำลังจะหาทางช่วยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะให้หลุดพ้นจากคดีนี้หรือไม่ และเพราะเหตุใด ศาลรัฐธรรมนูญจึงต้องทำเช่นนั้น ต่อไปนี้ เป็นข้อสันนิษฐานถึงเหตุผล หนึ่ง นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เป็นหมากตัวตาสุดท้ายของเครือข่ายอำมาตย์นอกระบบ เพราะฉะนั้นถ้านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมีอันเป็นไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญเนื่องจากเคยถูกปลดออกจากราชการฐานทุจริตต่อหน้าที่ ซึ่งจะทำให้ขาดคุณสมบัติในการสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอย่างเป็นการถาวรแล้ว เครือข่ายอำนาจนอกระบบจะได้รับผลกระทบทันที ซึ่งหมายความว่าถึงแม้เครือข่ายอำนาจนอกระบบจะระดมกันใช้ระบบศาลองค์กรอิสระสวสรรหา และกลุ่มการเมืองนอกระบบรุมกันเล่นงาน ถึงขนาดโค่นล้มรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้สำเร็จ ไม่ว่าจะโดยวิธีใดก็ตาม ก็ไม่มีความหมาย เพราะไม่มีแม้แต่คนเดียวในเครือข่ายนอกระบบที่จะมาแทนที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้ เพราะฉะนั้น ศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นนกลไกเพชฌฆาตของเครือข่ายอำนาจนอกระบบ จึงต้องพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไม่ต้องพ้นจากสมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฐานเคยถูกปลดออกจากราชการสมัยเป็นอาจารย์โรงเรียนนายร้อยจปรในครั้งนี้ได้ ทั้งนี้โดย หนึ่ง อาจจะยกคำร้องเสียดื้อๆเหมือนกับคราวที่วินิจฉัยยุบพรรคประชาธิปัตย์ กรณี ยี่สิบเก้า ล้านบาทและกรณีเงินบริจาค สองร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท สอง อาจจะวินิจฉัยว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไม่ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้าม เนื่องจากถึงแม้จะเคยถูกปลดออกจากราชการแต่การถูกปลดในครั้งนั้น ไม่ถือว่าเป็นการทุจริตต่อหน้าที่ หรือ สาม ยังมีข้อสงสัยว่าการสั่งปลดออกจากราชการโดยคำสั่งของพลอากาศเอกสุกัมพลสุวรรณทัตชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ซึ่งยังอยู่ในการพิจารณาของศาลปกครอง ดังนั้นจึงชะลอการวินิจฉัยในเรื่องนี้ออกไปอีก จนกว่าเครือข่ายอำนาจนอกระบบจะสามารถโค่นล้มรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้สำเร็จ แต่ถ้าศาลรัฐธรรมนูญทำอย่างใดอย่างหนึ่งในสามข้อ ที่ผมวิเคราะห์ไว้นี้ ผมเชื่อว่านอกจากจะไม่ช่วยให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะพ้นจากบ่วงกรรมที่ตนเองได้ทำไว้แล้ว ศาลรัฐธรรมนูญเองนั่นแหละ อาจจะพังไปเสียก่อนที่นายอภิสิทธิ์จะมีอันเป็นไป หรือไม่ก็พังไปพร้อมๆกันนั่นแหละ ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าเหตุใดศาลรัฐธรรมนูญจึงยังไม่วินิจฉัยสมาชิกภาพของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ